Good morning สวัสดีค่ะ กับปิร้อย Lifestyle Channel นะคะ เช้าวันนี้เช้าวันจะ <laughs> เช้าวันนี้เช้าวันจะเช้าวันนี้เช้าวันอังคารนะคะ Tuesday morning Pancake Day นะคะอ่าวันนี้รถติดมากไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ได้ยินแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุอยู่ถนนอย่าง Tavistock Road ว่าสันแต่ว่ารถติดมาหอดแถวนาโรงพยาบาลติดไปเบิดสุหมองทั่วพี่มัด อืมเพิ่งได้มาถึงบ้านนะคะ แต่ว่าอันเลยทาลิปสติกจักหน่อยย่านบ่สวยจังซี่นะ ปากขาวเหมือนตือหลายกับเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าบ่เจริญหูเจริญตาเนาะก็เลยแบบ ให้มีสีสันจักหน่อยนะคะ เมื่อคืนทำงานนะคะ สิบสอง ชั่วโมง <laughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อยแต่ว่าก็โอเคนะคะ โอเค โอเค ไปส่งพุทธว่าได้เลิกได้เลิกก่อนประมาณสิบห้าชั่วสิบห้านาทีเลิกก่อนมากกับฝ่ามาหาเอาลูก แต่ว่าก็รถมันติดแมทธิวก็เลยลงข้างกลางทาง แล้วก็เดินไปโรงเรียนต่อนะคะแม่บ้านก็ต้องขับขึ้นไปมองโรงเรียนแมทธิวคือเก่าไปโค้งรถกลับมาแต่ว่าลูกก็ไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว อาจจะเสียงดังจักหน่อยนะคะ เพราะว่าซักผ้านะคะซักผ้า วันนี้ก็คืนนี้ไม่ได้ทำงานนะคะ พรุ่งนี้ก็หยุด ได้หลังจากไปมาส่งโซฟีแล้วแม่บ้านก็กลับไปเฮ็ดกลับไปต่อนะคะ กลับไปใหม่ไปช้อปปิ้งไปซื้อของนะคะ เพราะวันนี้ Pancake Day นะคะ first of March ว่าสันถอเขาจะเป็น Pancake Day ว่าสันแม่นบ่ดอกแม่บ้านเว้าบ่ถึกหรือเว้าผิดแต่ว่ามันเป็นประเพณีอยู่นี่นะ มันสิเป็นวัน Pancake Day โอ้ย มาเบิ่งว่าแม่บ้านได้หยัง Pancake Day แพ็คกับคริสนะคะ ขาดบ่ได้ ได้ขนมปังนะคะ ได้ขนมปัง ได้ไข่นะคะ Pancake Day ขาดบ่ได้คือไข่นะคะ ไข่มันเบิด อันนี้ก็อ่าซื้อไข่ซื้อไข่มาเฮ็ดแพนเค้กนะคะ ได้น้ำตาลนะคะช้อปปิ้งนิดหน่อยนะคะ วันนี้แม่บ้านบ่ได้ซื้อน้ำเลมอนนะคะแม่บ้านซื้อเลมอนสดๆมาแล้วก็มาหั่นอันนี้เอา แต่ว่าก็บ่ได้ว่าสิเอาแพนเค้กมาเป็นอาหารหลักดอกสิเป็นของหวานแทนมื้อนี้ก็ซื้ออ่าแมนดารินนะคะเซเมน in in juice นะคะ เพราะว่าแม่บ้านมักกินแบบนี้ อันนี้บ่ให้เบิ่งดอก น้ำดื่มแม่บ้าน ได้นมนะคะ ได้นม ได้นมเดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นเอาเข้าตู้เย็น ได้แครอทมาไว้จะตำกินนะคะบ่ได้กินบักฮุงโดนแล้วนะคะ เพราะว่ามันแพงแล้วก็บ่ได้ไปในเมืองว่าง่ายบ่ได้ไปในเมืองบ่อย ก็เลยซื้อแครอทมาไว้ถ้าตำเดี๋ยวให้มันอันนี้เปิดก่อน แครอทตำกระแซ่บนะคะ มันจะเป็นมันหวาน ตั้งเทื่อกับตำหัวสวีทอีกอันก็ได้จังซี่แต่ว่า ปัญหาคือแม่บ้านคือบักพริกมันเบิด แต่ว่าซอสซอสอีหยังมันก็ยังย่างอยู่ก็เลยบ่ได้เดือดร้อนมากนะคะเอ่อบักพริกแห้งเบิดแล้วบักพริกแห้งมีแต่บักพริกใหญ่ๆที่เอาไว้มาถ้าผัดแล้วมันบ่ค่อยเผ็ดบ่หยังสินะมันบ่คือพริกน้อยแม่บ้านก็เลยสั่งเมื่อคืนนี้ก็เลยสั่งอยู่ eBay พริกของแขกนี่ล่ะเผ็ดเน็ตพริกน้อยๆจังซี่นะเผ็ดๆพริกแห้งสั่งมาโลนึงนะคะก็ก็พอกินก็เฮาก็บ่ได้อ่าไปซื้อคือว่าล่ะบ่ได้นี่มื้อแลงบ่เฮ็ดกับข้าวนะคะขี้คร้าน เขา request มาเขาอยากกินเพปเปอโรนีว่าซั่นแต่บ่มีบักพริกใหญ่ใส่แบบพวกเพปเปอโรนีอย่างที่ว่าแม่ที่ว่านั่นล่ะ แต่แม่บ้านสิหั่นบักพริกใส่หน้าให้เขาเอง <laughs> อันนี้การ์ดของวันเกิดดอก แต่ว่าแม่บ้านสิกินหยังติแม่บ้านสิกินอ่อมปีกไก่นะคะ <laughs> แม่บ้านเลยซื้อต้นหอมมาสองมัด แล้วก็ซื้อใบโหระพาฝรั่งมานะคะ มาถาใส่อ่อมแม่บ้าน สิกินอ่อมดอกมะแรงขาดไม่ได้ pancake day เราจะกินกับสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ pancake day นะคะ อันนี้ก็เป็น chicken seasoning ของแม่บ้านดอก แล้วก็แม่บ้านสิใส่แป้งอันนี้นะคะ Self Raising Flour นะคะ flour มันจะมีสองแบบนะคะ ที่ว่าแป้งที่เขาเฮ็ดแพนเค้กมันสิมี plain flour นะคะ เป็น plain flour เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านเอาให้เบิ่งว่าจะเอาให้เบิ่งมันเบิดนะคะ <laughs> เบิดจ้อย มันมี self raising อ่ะ เบิดอีหลี อันนี้ plain flour นะคะสำหรับเฮ็ดคุกกี้เฮ็ดหยังสิละกะ อ่าย่ำเสเฮ็ดทอด ใส่ทอดกรอบจังซี่ก็ทอดได้นะคะที่ว่าชุบแป้งแม่บ้านก็เอาใส่อันนี้ล่ะ ชุบแป้งทอดบาดนี้คันนี้คันเอามาเฮ็ดเป็นแพนเค้กก็เฮ็ดได้นะคะ แต่ว่ามันสิบ่ฟูมันสิมันสิเรียบ มันสิ flat แต่ว่าคันเอา self raising flour มาเฮ็ด มันสิฟูขึ้นนะคะ มันสิฟูขึ้น มันสิมีสองแบบ อันนี้มีผู้ใดว่าอุ้ย pancake คืออเมริกา มันแม่บ้านก็บ่รู้นะคะ อยู่นี่เขาก็กินทั้งเป็นแบบแปะๆแบบฟูๆแหละแต่ผู้ใดสิมัก อันคันเอาแป้งนี่เฮ็ดมันก็สิเป็นเรียบๆนะ เป็น flat flat เป็นบ่ฟูขึ้น แต่ว่าคันเอา self raising flour คือจั่งพวกอันนี้เขาเฮ็ดเค้กนะ เป็นพวกเป็นเค้กเป็นอะไรเป็นนี้มันสิฟูขึ้นคือเค้กเนี่ยล่ะ แต่ว่าเฮาก็ผสมใส่ไข่ใส่นมนะคะ แม่บ้านก็สิใส่ผงฟูลงจักหน่อยนะคะ เบิ่งเทคนิคให้มันฟูขึ้น เดี๋ยวตอนแรกค่อยมาเบิ่งกันนะคะป้าซื้อมาสองถุงพุ่นนะบ่เบิ่งหลายแล้วสันก็สิเอามาสว่าซั่นมันสิเบิดแล้วต้นนี่เอามื้อแลงเฮ็ดอันนี้กินก่อนซั่น <laughs> อันนี้เอาเก็บไว้นะซุปหนึงก็สิเอาถิ่มแล้วมันโดนละเอานี่นะคะที่แม่บ้านไปช้อปปิ้งมาเอาที่ว่าบักพริกแม่บ้านย่างมันย่างแบบนี้นะคะ อันนี้เอามาไว้ถ้าผัดเนาะที่ว่าเฮามาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ถ้าผัดใส่เหมือนเหมือนผัดไก่มะม่วงหิมพานต์เนาะมันก็เผ็ดอยู่นะคะ มันก็เผ็ดอยู่คันเฮายำคันเฮาเคี้ยวถูก <laughs> คันเฮายำถูกบักพริกนี่มันก็เผ็ดย้อนอยู่นะคะแม่บ้านก็บ่ได้กินเผ็ดโดนแล้ว นี่นะคะมื้อแลงกะมื้อแลงก็สิมาเอ่อมื้อแลงก็ค่อยสิเฮ็ดตอนนี้ ที่จริงเขากินยามมื้อเช้านี่ล่ะ pancake ก็ได้ แต่ว่า กินยามมื้อแลงก็ได้ดอกกินเป็นของหวานหรือสิกินกับไอศครีมหยังซี้ก็ได้นะแล้วแล้วแล้วแต่ผู้ใดสิกินกับจั่งซี้นะ แต่ว่าแม่บ้านก็ทำงานเนาะลูกก็ไปโรงเรียนบ่มีเวลาอันนี้ดอกแต่มื้อแลงแม่บ้านก็สิเฮ็ดเฮ็ดกับโซฟีนะคะค่อยมาเบิ่งกันเนาะนี่ล่ะค่ะไปช้อปปิ้งไปซื้อของมามื้อนี้ก็ส่ำนี้นะคะก็สิกินข้าวแล้วก็สิกินข้าวกิน porridge นะคะ กิน porridge รู้สึกว่ากินมันบ่แฟนซีแล้วมันบ่อยากกินพวกเป็นข้าวเป็นหยังรู้สึกว่าเพราะว่าท้องเฮามัน มันว่างจั่งซี้นะก็สิมันมันอืดคันกินข้าวลงไปแล้วมันสิอืดคันกินอาหารเช้าลงไปมันก็ยังย่อยมื้อแลงแม่บ้านก็สิกินข้าวทีเดียวนะคะก็เข้ามาดูกันนะคะ ตอนเย็นว่าเราได้อะไรทานกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปเก็บของนะคะ แล้วก็ทานข้าวแล้วก็เตรียมตัวพักผ่อนนะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ